สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผู้สื่อข่าวนั้นรายงานข่าวว่ารัฐบาลอิหร่านได้กำหนดให้เงินรูเบิลของรัสเซียนั้น เป็นรายชื่อสกุลเงินที่มีการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับพร้อมเริ่มจับคู่ทางการค้าระหว่างสกุลเงินรูเบิลรัสเซียและเงินเรียลของทางด้านอิหร่านนะครับ ในขณะที่สื่อมวลชนของอิหร่านรายงานว่าการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างเงินรูเบิลและเงินเรียลจำนวนกว่า สอง ล้านรูเบิลเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เกิดขึ้นทันทีที่มีการเปิดการซื้อขายด้วยอัตราการแลกเปลี่ยนที่ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ เรียลอิหร่านต่อ หนึ่ง รูเบิลรัสเซียนะครับ การกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินตราแลกเปลี่ยนดังกล่าวเกิดขึ้นก่อนการเดินทางเยือนกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียและถูกชี้แจงโดยผู้ว่าการธนาคารกลางของอิหร่านว่านี่เป็นก้าวที่สำคัญในการพัฒนาความสัมพันธ์ทางการค้าด้านเศรษฐกิจของอิหร่านแล้วก็รัสเซียนะครับโดยก่อนหน้านี้ทางการรัสเซียได้เรียกร้องให้มีการค่อยๆเลิกใช้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐในการทำธุรกรรมทางการเงินระหว่างทางด้านรัสเซียกับอิหร่าน ส่วนการค้าระหว่างทั้งสองประเทศนั้นได้เติบโตกว่าราวๆ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สี่ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทางการรัสเซียยังประกาศเสริมอีกด้วยว่ารัสเซียและอิหร่านกำลังเตรียมพร้อมสำหรับข้อตกลงความร่วมมือทางเศรษฐกิจสำคัญครั้งใหม่นะครับ ในขณะที่ทางด้านนายดมิทรีเปสคอฟโฆษกประจำทำเนียบประธานาธิบดีของรัสเซียนั้นก็บอกว่าในฐานะที่อิหร่านและรัสเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกคว่ำบาตรทางการค้ามากที่สุดในโลกโดยทั้งสองประเทศน่าจะสามารถผนึกกำลังและลดผลกระทบจากข้อห้ามระหว่างประเทศที่ส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจของพวกเขาได้ผลร้ายของสงครามและการแซงชั่นกระทบต่อค่าเงินของรัสเซียนะครับหลังจากที่การซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงินรูเบิลรัสเซียกลับมาอีกครั้งนับตั้งแต่ถูกคว่ำบาตรชัดเจนว่าสกุลเงินรูเบิล นั้นมีการอ่อนค่าลงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการลดลงของค่าเงินมากที่สุดตั้งแต่วิกฤตไครเมียเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ถ้าว่าตอนหลังมานั้นเนี่ยเงินของรูเบิลนั้นก็กลับมาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าทางการรัสเซียนั้นได้มีการบังคับใช้เนี่ยนะครับว่าผู้ที่จะซื้อน้ำมันหรือว่าพลังงานของรัสเซียนั้นจะต้องจ่ายเงินเป็นสกุลเงินรูเบิลเท่านั้น ผู้เชี่ยวชาญด้านการแลกเปลี่ยนเงินตราจำนวนหนึ่งยังได้ออกความเห็นว่าตลาดรัสเซียยังคงเสียหายจากการควบคุมเงินทุนการบังคับใช้เงินดอลลาร์สหรัฐและปริมาณการซื้อขายที่ลดลงในขณะที่ การพบปะกันระหว่างทางด้านผู้นำอิหร่านและผู้นำรัสเซียนั้นเนี่ยครับทางด้านอายาตอลเลาะห์ อาลีคาเมเนอีนั้นก็บอกว่าอิหร่านและรัสเซียควรจะยกระดับความสัมพันธ์ให้มากขึ้นและชี้ว่าชาติตะวันตกนั้นคือผู้ที่ควรถูกกล่าวโทษในสงครามยูเครนนะครับสิ่งหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าการพบกันระหว่างทางด้านอิหร่านกับรัสเซียนั้นคราวนี้มีการลงนามข้อตกลงหรือว่า เอ็ม โอ ยู ในการที่จะพัฒนาเรื่องของพลังงานร่วมกันเนี่ยครับโดยทางด้านรัสเซียนั้นจะนำเอาบริษัทพลังงานมาดำเนินการลงทุนในอิหร่านนั้น เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้เนี่ยมีมูลค่ากว่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทด้วยกันนี่เป็นความเคลื่อนไหว ที่น่าสนใจนะครับว่าการเคลื่อนไหวของทั้งสองประเทศระหว่างทางด้านรัสเซียกับอิหร่านนั้นเนี่ยมีการผนึกกำลังกันเพื่อที่จะสู้กับมาตรการการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและเวลานี้พวกเขานั้นเนี่ยครับก็ลดการใช้เงินตราที่เป็นเงินดอลลาร์สหรัฐแล้วก็มาใช้เงินรูเบิลแล้วก็เงินเรียลในการทำมาค้าขายระหว่างกันซึ่งเรื่องนี้กำลังเป็นประเด็นที่ทั่วโลกกำลังสนใจนะครับว่า ขั้ว อำนาจใหม่เนี่ยนะครับเริ่มที่จะ ดำเนินการนั้นลดการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐแล้วก็มาใช้สกุลเงินที่เรียกว่าเป็นเงินท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเงินรูเบิลเงินหยวนหรือว่าเงินในตระกูลต่างๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ